นี่เลยทุกคนนี่นะคะ เรามีอะไรมาอวดนะคะ นี่เลยจ้า อันนี้คือสร้อยนะคะสองกษัตริย์นะคะสร้อยสองกษัตริย์นะคะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซนนะคะ ขนาดเทียบเท่ากับทองหนึ่งบาทเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่จ้า ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ อยากได้ลายไหนชอบลายไหนก็ไปกดเอาที่ตะกร้าเลยนะคะ ตะขอข้อต่อนะคะ นี่เลย ปักอย่างดีเลยนะคะ ปักอย่างดีเลยนะคะ อันนี้เอาใส่กับจี้พระทองคำแท้นะคะ ทุกคนแมทกันได้ดีมากนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ทุกคนดูเลยนะคะอ่ายี่สิบสี่ เซนนี้คือสวมหัวได้นะคะ ทุกคน ตอนนี้เราใส่เน็ตแล้วก็จะสวมยากนิดนึงเดี๋ยวนะ นี่ทุกคน เลิศมาก ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เลิศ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 สวยงามนะคะ ช่วงนี้ทองแพงนะคะ ทองแพงนะคะ ทุกคนใส่ก็อันตรายนะคะ ทุกคนนี่ ใครสนใจก็กดที่ตะกร้าเลยนะคะ แปะตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จิ้มตะกร้าตรงนี้เลยนะคะ